สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขและหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันค่ะ รวมถึงจะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ สีมงคลศุกร์นี้ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะใช้สีแดงยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เสริมดวงเรื่องการงานใช้เหลืองใช้ขาวยกเว้นคนเกิดวันอังคารค่ะ เรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีชมพูยกเว้นคนเกิดวันพุธนะคะ วันศุกร์ค่ะพยายามหลีกเลี่ยงดำเทาน้ำตาลและก็น้ำเงินเข้มค่ะ ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ขอให้ทุกท่านรับชมเป็นแนวทางเท่านั้น เริ่มกันเลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ 40 90 22 ค่ะ 37 ค่ะ 53 66 การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานวันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงวันอาทิตย์นะคะ ความโดดเด่นนะคะ ความเป็นคนที่ความสามารถของคุณได้รับการยอมรับนะคะ ทุกคนชื่นชมยินดีในความสำเร็จของคุณนะคะ เปิดตัวกิจการใหม่ เปิดตัวสินค้าใหม่นะทำอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์คุณขอแค่ลงมือเขาเรียกว่าวันนี้เป็นวันเหมาะที่จะเปิดตัวนะในเรื่องของการงานของคุณมากๆนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายวันอาทิตย์ความโดดเด่นอาจจะน้อยลงหน่อยนะคะ ถ้าผู้หญิงนำนะคะจะดีแล้วก็จะส่งผลดีกับงานมากกว่านะคะ แต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นวันที่ทำงานอย่างมีความสุข เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ได้ตามที่คาดหวังนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการมองอะไรนะที่เขาเรียกว่ามองดีเกินจริงนะคะ สถานการณ์มันอาจจะเป็น ในส่วนของความสำเร็จนะคะของคุณอาจจะยังแค่โอเคละ 80% 90% แต่ว่าในความรู้สึกของคุณมุมมองของคุณคุณจะมองว่ามันอุ้ยมันร้อยแล้วมันอย่างง้นอย่างนี้คือจริงๆคุณพัฒนาตัวเองได้ดีกว่านี้อีกนะคะขอแค่เอาจริงเอาจังนะคะลงมืออย่างจริงจังขยันมากขึ้นนะคะนะใส่ใจมากขึ้นทุ่มเทมากขึ้นนะคะมันยังไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้น อย่ามองทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันดีเกินจริงนะคะมันยังพัฒนาได้อีกเนาะในเรื่องการงานนะคะ เรื่องของการเงินถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยไม่เดือดร้อนนะคะดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้นะรายจ่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายในการดูแลคนใกล้ชิดของคุณนะคะดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลคนใกล้ชิดบุตรหลานบริวารพวกนี้นะคะซึ่งตัวคุณเองถือว่ามีเงินที่เขาเรียกว่ามีความมั่นคงหรือมั่งคั่งที่มากพอในการดูแลนะสิ่งสำคัญที่ต้องระวังคือนะการหลงผิดการทำอะไรที่เขาเรียกว่า หากคุณทำในสิ่ง คือถ้าคุณหาเงินผิดทางเอาเป็นว่าหาเงินผิดทางนะมีโอกาสที่จะเสียเงินนะหรือว่าในเรื่องของเอกสารสัญญานะมีโอกาสที่จะโดนหลอกนะคะโดนเขาเรียกว่าเสียเงินเสียทองจากการเสียรู้หรือประมาทไม่รอบคอบหรือว่าก้าวไปในทางที่ผิดนะคะอยากให้คุณหาเงินในทางที่ถูกแล้วก็โอเคมั่นอกมั่นใจในเมื่อเรามั่นใจว่าเราทำถูกต้องมาถูกทางแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวผลลัพธ์มันตามมาเองนะคะต้องระวังในเรื่องของความโลภและความประมาทเรื่องการเงินด้วย ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะก็ใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขแล้วนะคะคุณไม่ได้ต้องการใครหรือบางทีคุณอาจจะสนใจใครบางคนอยู่แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังไม่ได้สนใจเรามากพอหรือว่าไม่ได้จริงจังกับความรักคุณอาจจะเจอคนที่บางทีอาจจะเจอจากการที่เราไปติดต่อประสานงานไปอบรมสัมมนาอะไรต่างๆมีโอกาสเจอแต่ว่ายังไม่ได้เจอคนจริงใจนะคะคุณอาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่าคุยกับเราสนุกสนุกอะไรแบบนี้นะคะก็มีลับลมคมในพอสมควรนะคะอย่าเพิ่งไปไว้ใจใครนะคะใช้ชีวิตโสดของเราเนี่ยมีความสุขละ ความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้พยายามใส่ใจในนอกจากใส่ใจในความสุขความต้องการความสบายใจของเราแล้วเนี่ยเราอย่าลืมว่าบางทีเราเองเราอาจจะต้องทำให้แฟนเราสบายใจด้วยไม่ใช่นึกถึงความสุขสบายใจตัวเองเป็นหลักแล้วหลงลืมความรู้สึกของแฟนนะคะแล้วก็ต้องเน้นเรื่องของความโปร่งใสความซื่อสัตย์การมีอะไรพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องลับลมคมในไม่ต้องมีแอบซ่อนนะคะความโปร่งใสในเรื่องของความสัมพันธ์ความสุขที่เราก็สุขแฟนก็สุขอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่จะส่งผลดีกับความสัมพันธ์มากๆนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะอาหารไม่ย่อยร้อนในพวกนี้นะคะ ปัญหาบางทีเหงื่อออกเยอะบางทีเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอะไรพวกนี้อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพของเราในวันนี้นะคะแต่ก็ดูแลตามอาการนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะให้ความสำคัญกับเรื่องของ ชีวิตที่ค่อยเป็นค่อยไปมั่นคงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเงินมั่นคงมั่งคั่งนะคะคือสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสและก็ต้องให้ความสำคัญนะคะคือถ้าในแต่ละวันเราให้ความสำคัญมันถูกเรื่องนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นหรือไม่สำคัญกับชีวิตเราเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันมากนะคะความมั่นคงมั่งคั่งนะความที่เขาเรียกว่าเน้นแบบว่าปลอดภัยไว้ก่อนประมาณนี้สำหรับวันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะและจำเป็นมากๆ คนเกิดวันจันทร์ 41 67 85 49 8เลข8ค่ะ เลข7การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ในเรื่องการงานคุณไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะได้ไพ่งานที่ประสบความสำเร็จไพ่ของเจ้าของกิจการไพ่ของคนที่งานมันมั่นคงแล้วนะคะนะมีคนเขาเรียกว่าบางทีอาจจะมีคนทำงานแทนคุณแค่วางแผนเอาไว้ก็พอนะคะแล้วก็ได้ไพ่เงินที่ดีมากๆมันบ่งบอกถึงโอกาสทางการความสำเร็จในเรื่องของการงานของคุณซึ่งจะนำมาด้วยผลประโยชน์นะเรียกว่าขอแค่คุณทำตามแผนการที่คุณวางเอาไว้ในเรื่องของการงานนะคะการเงินความมั่นคงมั่งคั่งเนี่ยมันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะงานสำเร็จได้เงินได้ทองในอนาคตนะคะต้องบอกว่ามันเป็นโอกาสทางการที่แบบว่าโอกาสจะร่ำรวยจากงานที่คุณทำอะค่ะ นะในส่วนของการเงินนะคะนะคือไพ่งานมันอาจจะได้ไพ่เงินที่ดีมากๆแต่ว่ามันอาจจะเป็นเงินในอนาคตเป็นเงินที่คุณจะได้เมื่องานของคุณสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้แต่ว่าในส่วนของการเงินวันนี้เองนะคะค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายนะรายจ่ายในการที่บางทีตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นคนเขาเรียกว่าจ่ายในการดูแลคนอื่นดูแลคนใกล้ชิดอะไรแบบนี้นะคะอาจจะไม่ได้จ่ายเกินแบบว่ามากเกินความจำเป็นนะคะแต่ว่ามันก็เป็นรายจ่ายเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเล็กๆน้อยๆทำไมถึงบอกเล็กน้อยเพราะว่าวันนี้ในส่วนของรายรับเองมันอาจจะมีข้อจำกัดเงินตึงมือเล็กน้อยนะคะวันนี้ใดๆก็ตามแต่พยายามใช้จ่ายแต่น้อยแล้วก็อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการเอาจริงเอาจังในการหาเงินหาทองให้มากขึ้นในอนาคตนะคะการหาความรู้เพิ่มเติมการพยายามพัฒนาตัวเอง นะอาจจะเขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าฉันเคยทำแบบนี้แล้วได้เงินฉันก็ทำอยู่แบบเดิมนะมันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับรายจ่ายในอนาคตก็ได้นะคะก็มีวินัยในการทั้งใช้เงินแล้วก็ทั้งการหาเงินด้วยนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะวันนี้ก็มีแต่เพื่อนแหละรอบตัวนะคะนะคุณอาจจะเจอรักต่างวัยอาจจะเจอคนที่ แตกต่างฐานะแตกต่างหน้าที่การงานแตกต่างอยู่คนละคือไม่อยาก เขาเรียกคือความแตกต่างอาจจะเขาเรียกว่าไม่เหมาะสมกันก็ได้นะคะทั้งในเรื่องของวัยเรื่องของฐานะเรื่องของรูปแบบการใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยนะดังนั้นแต่ว่าสามารถพัฒนาได้ไหมสามารถพัฒนาได้นะคะบางทีคนที่เรามองว่าเขาไม่คู่ควรแต่ว่าเขาอาจจะคอย support เราได้ในบางเรื่องก็ได้นะคะนะใดๆก็ตามแต่ค่อยๆพัฒนาไปนะคะโอกาสยังมีอยู่นะคะแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณวันนี้มีความแตกต่างจากคุณเยอะเกินไปนะคะแต่ค่อยๆเรียนรู้กันไปได้ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่วันนี้ต้องคอย support ซึ่งกันและกันนะคะในทุกเรื่องไม่ว่าจะ ก็ <laughs> จะบอกว่าในทุกเรื่องนั่นแหละนะความเข้าอกเข้าใจกันการคอยอยู่ข้างๆกันช่วยเหลือกันในยามที่มันมีสถานการณ์ที่มันยากลำบากนะไม่ว่าเรายากลำบากหรือแฟนยากลำบากนะต้อง support กันเท่าที่จะทำได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกมากแต่ว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าการให้กำลังใจกันใน feel แฟนนะมันสำคัญ สุขภาพนะคะถือว่าแข็งแรงค่ะตัวคุณเองคุณรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำควรจะดูแลร่างกายตัวเองอย่างไรนะคะก็ลงตัวนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะนะวันนี้อาจจะต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่ามองหาความสุขกับปัจจุบันนะคะอนาคตอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าถ้าฉัน ไม่ทำแบบนี้ฉันจะไปทำแบบอื่นถ้าฉันก้าวไปข้างหน้าฉันพยายามโน่นนี่นั่นนะคะมันอาจจะทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะดีกว่าเดิมไหมอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเราอาจจะเขาเรียกว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวอนาคตมันจะดีเองนะคะการที่คุณจะพยายามที่จะผลักดัน ตัวเองให้มันไปไกลเกินไปหรือว่ารวดเร็วเกินไปหรือทะเยอทะยานเกินไปอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นมากสำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันที่จะต้องคิดประเมินแล้วก็ ดูทำสถานการณ์ในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะเดี๋ยวอนาคตมันจะดีของมันเองนะคะ คนเกิดวันอังคาร 71 30 51 36 54 6 62 การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้พลังอาจจะน้อยหน่อยนะคะอาจจะพักผ่อนน้อยมีปัญหาสุขภาพหรือว่า เหนื่อยเกินไปในวันที่ผ่านมาอาจจะทำคือด้วยความที่มันเป็นวันศุกร์แล้วนะคะบางท่านก็อาจจะเจองานหนักมาตั้งแต่วันจันทร์วันนี้อาจจะพลังน้อยหน่อยก็เน้นว่าอะไรแบบว่าจัดการทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่เรา ทำได้ก็ทำไปก่อนอะไรทำไม่ได้ก็อาจจะแบบว่าประคับประคองไปนะคะแต่ว่าเราเน้นสบายใจแล้วก็อย่าไปเปรียบเทียบนะคะงานของเราหรือว่า อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะเราแค่ฉันพอใจฉันมีความสุขที่จะทำแบบนี้หรือฉันมีพลังทำได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะเอาเท่าที่ได้เนาะในเรื่องของการงานเน้นสบายใจนะคะ เรื่องของการเงินภาระค่อนข้างเยอะนะคะพยายามรักษาสมดุลให้ดีรายรับรายจ่ายนะแล้วก็ต้องเขาเรียกว่า ความทุ่มเทในการที่พยายามจะหาเงินหาทองมันต้องมีความพอดีด้วยนะคะบางท่านเรียกว่าทำสุดกำลังแล้วแต่ว่าด้วยความที่รายจ่ายมันเข้ามาเยอะบางท่านก็ค่าบ้านค่ารถโน่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายที่มันสมดุลลงตัวแล้วมีเหตุมีผลในการที่จะซื้อในการที่จะจ่ายเป็นสิ่งสำคัญด้วยมันอาจจะถ้าคุณจ่ายเฉพาะเท่าที่จำเป็นมีการวางแผนที่ดีแล้วก็รอบคอบในเรื่องของการเงินนะคะมีเหตุผลในทุกค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยมันจะทำให้เราอาจจะเหนื่อยน้อยลงนะคะเพราะว่ามันไม่ต้องไปแบกรับอะไรที่เยอะแยะเกินความจำเป็นนะคะในเรื่องการเงินเนาะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะวันนี้นะอาจจะเจอคนที่เราสนใจบ้างเจอคนที่บางทีเราก็โอ้ฉันรอคนแบบนี้มานานอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าโอกาสที่จะผิดหวังเสียใจในอนาคตโอกาสที่จะ เขาเรียกว่ามันไม่ใช่คนวันนี้คนที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ใช่คนที่เราควรจะไปฝากความหวังด้วยอะค่ะ ว่าไปตามสถานการณ์แต่ก็ต้องระวังหัวใจตัวเองด้วยนะคะอาจจะเจ็บปวดผิดหวังเสียใจในอนาคตนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ โปร่งใส จริงใจตรงไปตรงมานะคะแล้วก็อย่าทำอะไรลับหลังกันนะคะรวมถึงบางทีสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือระมัดระวังนะคำพูดของคนอื่นนะคะการที่คนอื่นไม่หวังดีกับความรักของเราอิจฉาเราหรือว่า เขาเรียกว่าใส่ไฟใส่ร้ายหรือว่ายุแยงตะแคงรั่วพวกนี้ต้องระวังนะคะอย่าไปสนใจนะคะเราแค่แบบว่าเชื่อมั่นในกันและกันก็โอเคแล้วนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะวันนี้ระวังในเรื่องของการกินนะคะการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์สะอาดถูกสุขอนามัยมาก่อนนะคะวันนี้เนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้นะคะความกล้าหาญเป็นสิ่งสำคัญค่ะคุณต้องใช้ความกล้าหาญความขยันความอดทนนะคะกล้าคิดกล้าทำนะคะผลักดันตัวเองเพื่อที่จะจัดการสิ่งที่มันยากลำบากหรือเริ่มต้นในสิ่งที่มันยากลำบากแต่ว่าขอแค่เรามีความกล้าหาญนะคะก็กล้าที่จะเริ่มต้นก้าวแรกเนี่ยนะในอนาคตมันก็จะดีมันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ คนเกิดวันพุธ29 25 24เลข2ค่ะ32 20อ้าวอันนี้เลข2มาทุกใบเลย การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้เฉิดฉายมากๆในเรื่องของการงานความโดดเด่นการได้รับการยอมรับการที่มีคนอิจฉานะผลงานหรืออิจฉาในความสำเร็จของคุณนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงวันพุธนะคะพลังเหลือเฟือนะแล้วก็คนที่ทำธุรกิจกับเรื่องสวยๆงามๆขายเสื้อผ้าขายเครื่องประดับรองเท้ากระเป๋าพวกนี้ถือว่าโดดเด่นรวมถึงบางทีขายสินค้าฟุ่มเฟือยทั้งหลายก็เรียกว่า ผลงานเนี่ยเขาเรียกว่าตามเป้ายอดขายตามเป้านะคะเปิดร้านก็ขายอยู่คนเดียวนั่นแหละนะก็ถือว่าโดดเด่นนะคะส่วนผู้ชายวันพุธความโดดเด่นอาจจะน้อยกว่าผู้หญิงวันพุธหน่อยแต่ว่าก็ยังคงอยู่ในจุดที่นะทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่คุณวางเอาไว้นะคะสิ่งที่ต้องรักษาไว้ให้ได้คือเรื่องของความทะเยอทะยานนะคะความทะเยอทะยานการมีพลังในการที่จะพัฒนาตัวเองการมีพลังในการที่จะเขาเรียกว่า ก้าวต่อไปข้างหน้าในเรื่องของการงานนะคะต่อให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีท้อใจบ้างแต่วันนี้คุณต้องจุดไฟให้ตัวเองได้แล้วนะคะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะลุยต่อนะคะสำเร็จแน่ๆนะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินจะได้เงินจากความพยายามนะคะวันนี้นะอาจจะเหนื่อยในการหาเงินหน่อยนะคะนะการคิดการวางแผนถ้าไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจังก็ไม่ได้เงินนะคะ นะไม่ได้เงินนะบางที การวางแผนการหรือการคิดหรือการที่ว่า ความฝันหรือว่าการวาดแผนอะไรก็ตามแต่หากยังไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจังเงินก็ยังไม่มานะคะดังนั้นต้องลงมืออย่างจริงจังแล้วก็คนที่มีความสามารถเฉพาะตัวมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญมีฝีมือนะคะสามารถที่จะนำเอาฝีมือหรือสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญนั้นนะคะ นำมาสร้างเขาเรียกว่านำมาหาเงินได้นะคะมีฝีมือเฉพาะทางด้านไหนนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะหาเงินได้แล้วก็ลงมืออย่างจริงจังนะคะไม่ขาดมือนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าขอแค่ได้ลงมือทำอย่างจริงจังก็ได้เงินน่ะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะนะมีโอกาสเจอคนที่ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจมากกว่านะคะบางท่านอาจจะคุยหลายคนหรือบางทีเราคุยคนเดียวแต่อีกคนที่เข้ามาคุยกับเราคือไม่ได้คุยกับเราคนเดียวอะค่ะคุยคนอื่นด้วยเราอาจจะเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งก็ได้นะคะนะรวมถึงวันนี้ คนที่เราสนใจอาจจะไม่ใช่คนที่เราควรจะสนใจแต่คนที่มาสนใจเราก็ไม่ใช่คนที่เราสนใจเขาเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะหากไปสนใจเรื่องความรักเรื่องอยากจะมีแฟนโน่นนี่นั่นนะทำให้ชีวิตเราเดือดร้อนมากกว่านะคะทำให้หงุดหงิดรำคาญใจด้วย ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะคะเรื่องของก็ต้องพยายามที่จะรักษาระยะห่างระหว่างเรากับคนอื่นนะคะเราอาจจะทะเลาะกับแฟนหรือมีปากเสียงกับแฟนด้วยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นก็ได้คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะอาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวซะทีเดียวแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความหึงหวงเป็นเรื่องของการที่บางทีเรากับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะไม่ได้รักษาระยะห่างกันเพียงพอหรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันเกินพอดีไปอะค่ะอาจจะทำให้เราทะเลาะกับแฟนได้นะคะ สุขภาพนะคะระวังเรื่องของอากาศนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเดี๋ยวฝนนะเดี๋ยวแดดนะคะหรือว่าความเขาเรียกว่า นี่แหละจากสภาวะแวดล้อมเนี่ยอาจจะทำให้เราเจ็บป่วยได้เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินการหาเงินนะคะรวมถึงเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตเราหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิต ให้เขาเรียกว่าให้มีความสุขสบายใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างตัวคุณเองต้องบอกว่า วันนี้ เราไม่ต้องให้ใครช่วยเลยนะคะคือในบางวันเราอาจจะคุณมีคนคอย support คอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่วันนี้ไม่ใช่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ภายใต้ การจัดการของคุณคนเดียวและจัดการได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะถือว่าจะช่วยทำให้คุณแบบว่าจัดการสถานการณ์ต่างๆได้ดีหรือบางทีมันนี้อาจจะเรียกว่าใช้เงินจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะคะขอแค่มีเงินก็แก้ไขปัญหาได้รับมือได้ประมาณนี้เนาะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ60 32 43 86 77เลข9การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้นะไพ่ออกมาแนวทางเดียวกันทั้งสองสำรับนะคะวันนี้มีปัญหาเจออุปสรรคไม่สบายใจนะคะสถานการณ์ มันมีสถานการณ์ฉุกเฉินปัญหาเก่าก็ยังแก้ไขไม่ได้ยังไม่เคลียร์ปัญหาใหม่ก็เข้ามานะคะมันก็เลยอาจจะทำให้เราเหนื่อยเราเครียดเราไม่สบายใจนะคะอาจจะจำเป็นที่จะต้องการกำลังใจจากคนใกล้ชิดหรือต้องการความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่า สถานการณ์การงานมันไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้อะค่ะมันผิดแผนนะคะต่อให้เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่เราเคยเจอแต่ว่า ปัญหาใหม่มันก็เข้ามามันก็เลยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันเยอะเกินไปแล้วปัญหานะคะเหนื่อยนะต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ต้องการกำลังใจที่ดีหรือบางทีเราอาจจะมองว่าถ้าเราเป็นคนที่เราไม่ได้ชอบที่จะให้ใครมาช่วยเราแต่ว่าเราอาจจะต้องมีแผนสำรองเตรียมเอาไว้นะคะ1 2 3 4ว่าอะไรที่มันเคยสร้างปัญหาให้เราก็พยายามอย่าให้มันแบบว่าอย่าให้ประสบการณ์มันอย่าให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยอะค่ะนะคะก็อาจจะต้องมีเตรียมแผนสำรองเอาไว้รับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะจะได้ไม่เจอแบบเดิมนะคะ นะเรื่องของการเงินนะคะการเงินถือว่าโอ้ยมีจับจ่ายใช้สอยสบายเลยนะคะวันนี้ก็จ่ายเยอะไปนิดนึงนะคะนะจ่ายเยอะในเรื่องของการกินเรื่องของความสะดวกสบายเปย์ตัวเองตามใจตัวเองสุดๆนะคะวันนี้ก็จ่ายออกไปเยอะแต่ว่าอย่างน้อยก็มีจ่ายนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือบางทีอาจจะเจอสถานการณ์ที่ เราประมาทนะคะประมาทและทำให้แบบว่าต้องใช้เงินแก้ปัญหานะคะแต่ว่าก็มีเงินนะมีให้ใช้นะ เรื่องของความรักค่ะความรักคนโสดวันพฤหัสบดีวันนี้พลังงานเพื่อนนะคะนะคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณก็เข้ามาในแวดวงเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนของเราที่บางทีพยายามอยากจะเปลี่ยนสถานะนะคะหรือบางทีเพื่อนของเพื่อนนะแต่ว่าถามว่าเป็นคนที่ เราชอบเขาหรือยังเรายังไม่ชอบนะคะเราเองคุณอาจจะยังชอบที่จะเขาเรียกว่าต่อให้มีคนเข้ามาแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราอยากที่ใช้ชีวิตโสดของเราเรายังไม่ต้องการการผูกมัดอะไรแบบเนี้ยนะคะก็อาจจะปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ นะในส่วนของความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่วันนี้อาจจะต้องมีระยะห่างที่มันพอดีพอดีนะคะนะหลีกเลี่ยงการบังคับควบคุมจิตใจควบคุมกันและกันหรือว่าเอาแต่ใจตัวเองหรือบางทีหรือการพยายามที่เรียกว่ายึดติดกับแฟนมากเกินไปนะคะถ้าสมมติว่าโอเคละนะแฟนจะไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะไม่จำเป็นต้องตัวติดกันนะคะบางวันอาจจะแบบว่าเธอไปงานเลี้ยงไปวันเกิดไปงานแต่งไปปาร์ตี้อะไรพวกนี้ไปด้วยกันดีที่สุดแต่วันนี้ไม่ต้องไปด้วยกันนะคะต่อให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า อยากจะไปด้วยกันประมาณนี้แต่ว่าไปเดี่ยวน่าจะดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการอิสระต้องการที่แบบว่าอาจจะแบบว่าห่างกับแฟนสักวันหน่อยอะไรแบบนี้นะคะก็ลองคุยกันดูนะคะลองคุยกันดู เรื่องของสุขภาพนะคะปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่นะคะออฟฟิศซินโดรมค่ะวันนี้ดูแลตามอาการ ไพ่แนะนำนะคะคำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ความมั่นอกมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญการดึงศักยภาพของตัวเองนะคะเพื่อมาจัดการสถานการณ์ต่างๆนะคะด้วยความเข้มแข็งความขยันความอดทนประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญนะคะประสบการณ์เราจะได้นำมาใช้ในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะคะรวมถึงหากเรารู้สึกว่าฉันไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เลยนะคะหากคุณยังใหม่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นของคุณในวันนี้เหมือนกับเราเพิ่งเจอครั้งแรกอะค่ะคุณจำเป็นจะต้องได้รับคำแนะนำหรือการสนับสนุนจากคนที่มีประสบการณ์มากกว่า ชั่วโมงบินมากกว่านะคะอายุมากกว่าเจอเขาแบบว่ามีประสบการณ์มากกว่าผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้นะคะเราจำเป็นที่จะต้องได้รับการสนับสนุนหรือคำแนะนำนะคะหากเรายังรู้สึกว่าเราประสบการณ์เรายังไม่เคยเจอนะคะ คนเกิดวันศุกร์39 49 48 82 75 24การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้งานราชงานหลวงนะคะก็นะต้องจัดสรรเวลาแบ่งเวลาให้ดีนะคะนะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะคุณก็ต้องใส่ใจคุณก็ต้องทำเรื่องงานก็ต้องจัดการอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็เป็นวันที่เราอาจจะต้องให้ความสำคัญคือจัดนอกจากจัดสรรเวลาจัดแบ่งเวลาดีๆแล้วนะคะการให้ความสำคัญกับความรู้นะคะหรือคำแนะนำจากคนที่มีความรู้หรือเรียนมาเฉพาะทางมากกว่าเราเป็นสิ่งจำเป็นนะคะหรืออาจจะเป็นวันที่ตัวคุณเองเนี่ยต้องใช้ความรู้ของตัวเองมาจัดการสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้นะคะความรู้ที่ร่ำเรียนมาความรู้เรื่องของวิชาการอาจจะเป็นสิ่งสำคัญหรือจำเป็นสำหรับคุณในวันนี้เพื่อที่จะทำให้คุณจัดการสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะคะอย่าลืมจัดลำดับความสำคัญหรือแบ่งเวลาให้ดีด้วย ในเรื่องของการเงินถือว่าดีนะคะนะมีจับจ่ายใช้สอยคล่องตัวนะคะการเติบโตในเรื่องของการงานนะคะนะความมั่นคงทางการงานหรือว่าโอกาสทางการงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้นะคะคือต้องบอกว่างานของคุณมันยังโตไปได้อีกนะคะมันก็เลยอาจจะมันจะทำให้ผลประโยชน์ของคุณมันมากขึ้นมากขึ้นในอนาคต นะคะนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของความใจดีค่ะนะใจดีเกินไปนะคะเรียกว่านอกจากใช้จ่ายในการดูแลตัวเองแล้วบางทีตัวคุณเองคุณมีคนที่คุณจะต้องรับผิดชอบเราก็ใจดีเราก็ช่วยเหลือเราก็จ่ายออกไปในการที่ดูแลคนอื่นด้วยพวกนี้อาจจะเขาเรียกว่าต้องมีความพอดีพอดีด้วยนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าถือว่าคุณเป็นคนที่ดวงดีในเรื่องของการเงินในลักษณะนี้หากหมุนเงินไม่ทันหรือเดือดร้อนน่ะมันมีคนที่เอ็นดูมีคนที่รักมีคนที่แบบว่าพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ เรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะคนโสดไม่เด่นนะคะเรื่องของความรักบางทีข้อจำกัดของคุณก็อาจจะเป็นข้อจำกัดเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่บางทีมันขวางทางเราอยู่ขวางทางรักคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะก็เลยอาจจะทำให้เนี่ยแหละนะการที่คุณจะมีแฟนสักคนนะคะคุณต้องจัดการเขาเรียกว่าปัญหาจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งให้ดีนะคะก็เอาเป็นว่าผู้ใหญ่ขวางทางเราอยู่ก็แล้วกันเรื่องความรักนะคะยังไม่เด่นเนาะคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่เนี่ยระวังประเด็นเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฝ่ายเราผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนเรานะคะอาจจะทำให้เขาเรียกว่าทำให้คุณสองคนมีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยหรือว่าต้องจัดสรรเวลาเช่นบางทีเราก็ต้องไปดูแลผู้ใหญ่ฝ่ายเราแฟนเราต้องไปดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ฝ่ายเขาอะไรมันอาจจะทำให้เวลาที่จะต้องมาใช้ร่วมกันมันทำให้เรียกว่า feel แฟนมันอาจจะไม่เด่นในวันนี้มันเป็น feel ครอบครัวมากกว่านะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวแทนนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้อาจจะจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับความรู้สึกน้อยหน่อยนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับ เหตุผลนะคะความเป็นไปได้ต่างๆนะคะรวมถึงอย่าอ่อนไหวกับสถานการณ์ต่างๆมากจนเกินไปนะคะเป็นวันที่คุณจะต้องดึงเอาความเข้มแข็งเอาความมั่นอกมั่นใจของตัวเองออกมานะคะก็แต่ใดๆก็ตามแต่อย่าอ่อนไหวกับสถานการณ์ต่างๆมากจนเกินไปเนาะ โอเคต่อไปคนเกิดวันเสาร์ 66 47 44 48 52 47การงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสนะคะโอกาสในการที่งานจะเติบโตงานก้าวหน้าโอกาสจะร่ำรวยนะคะมั่งคั่งจากงานที่เราทำกิจการหรืองานของเราเนี่ยมันมีแต่ว่ามันมีโอกาสที่คุณอาจจะทำให้โอกาสหลุดลอยไปเพราะอะไรเพราะว่าความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะปัญหากับผู้ใหญ่นะอาจจะทำให้เราชวดโอกาสดีๆนะคะหรือพลาดจากโอกาสดีๆเพราะฉะนั้นพยายามที่จะเขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะรับฟังคำตินะหรือว่านะคะรับมือกับอารมณ์ของคนที่โตกว่าหรือผู้หลักผู้ใหญ่พยายามอย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่อย่าไปเถียงอย่าไปต่อปากต่อคำนะคะแล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆในอนาคตในเรื่องของการงานนะคะเพราะไม่งั้นนะไปเถียงไปคำนึงเนี่ยพลาดโอกาสเลยนะคะระวังด้วยเนาะ นะในส่วนของการเงินนะคะการเงินวันนี้ก็ดวงแข็งนะคะมีใช้จับจ่ายใช้สอยนะคะไม่เดือดร้อนนะบางทีสถานการณ์ด้วยสภาวะเศรษฐกิจสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยอาจจะทำให้เราคือบางทีคนอื่นอาจจะได้รับผลกระทบนะคะ นะบางทีคนอื่น นะ มีปัญหาเรื่องของการเงินได้รับผลกระทบอนาค่าใช้จ่ายมันมากขึ้นรายรับมันน้อยลงโน่นนี่นั่นแต่ว่าตัวคุณเองนะได้รับผลกระทบน้อยนะคะหรืออย่างน้อยก็ได้รับผลกระทบในลักษณะที่ไม่ได้ทำให้เราสูญเสียความมั่นคงไปนะคะคือบางทีมันก็มีทางเลือกอื่นๆเข้ามานะคะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วนะคะนะแต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่มีประเด็นเกี่ยวเรื่องของการเงินนะ งานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำนะคะสิ่งนี้ทำแล้วเราไม่ชอบแต่ว่าได้เงินเยอะ กับสิ่งที่เรารักเราชอบทำแล้วฉันมีความสุขแต่มันไม่ได้เงินหรือได้เงินน้อยนะต้องดูว่าจะเอาเงินหรือจะเอากล่องนะคะวันนี้อาจจะต้องตัดสินใจนะคะให้เด็ดขาดเนาะหรือบางทีอาจจะบ่งบอกถึงว่าวันนี้ถึงเวลาต้องเลือกคุณจะรับงานนี้หรือคุณจะรับงาน1หรือคุณจะรับงาน2นะคะ A หรือ B นะคะเลือก A นะทำมีความสุขแต่ได้เงินน้อยนะคะเลือก B ได้เงินเยอะแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยมากขึ้นหรือว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบายใจหรือไม่มีความสุขที่จะทำหรือเปล่าต้องเลือกแล้วนะคะ แต่ว่าภาพรวมแล้วก็ถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยค่ะในเรื่องของความรักความรักไม่เด่นนะคะนะทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆก่อนนะคะนะมันเป็นไพ่งานมันเป็นไพ่เงินที่ได้แค่นิดเดียวนะมันบ่งบอกถึงว่าคุณยังไม่พร้อมสำหรับความรักนะคะ นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องเงินเช่นเดียวกันนะคะนะทำงานให้เยอะหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วชีวิตคู่หรือความรักของเราจะไม่มีปัญหานะคะวันนี้ก็ต่างฝ่ายต่างโฟกัสในภาระหน้าที่ของตัวเองกันแล้วกันนะคะ หรือมันอาจจะบ่งบอกถึงว่าขอแค่งานเราไม่มีปัญหาเงินเราไม่มีปัญหาความรักเราก็ไม่มีปัญหาตามไปด้วย เรื่องของสุขภาพวันนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะต้องระวังการเจ็บป่วยจากเรื่องฉุกเฉินนะคะคือบางทีเราไม่ได้มีอาการล่วงหน้านะคะแต่ว่าวันนี้อยู่ดีๆมันก็นะเดินหกล้มนะคะนะโดนชนหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะคะมันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องระมัดระวังนะคะนะทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะหรือว่าตื่นเช้ามาตักบาตรหรือบางท่านไม่สะดวกนะคะวันนี้นะทุกวันนี้มันทำบุญออนไลน์ได้นะคะตามสมควรตามสะดวกเพื่อที่เป็นการเขาเรียกว่าผ่อนหนักเป็นเบาในเรื่องของสุขภาพนะคะดวงสุขภาพไม่ดีเนาะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้พยายามมีความสุขกับปัจจุบันมองไปที่อนาคตอย่ามองกลับไปในอดีตนะคะคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตไปได้นะคะอะไรมันเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดมากหรือน้อยใดๆก็ตามแต่นะคะอย่าไปมองอย่า ไปรู้สึกว่าฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยฉันไม่น่าแบบนี้เลยไม่ได้นะคะคุณไม่ต้องสนใจคุณแค่ว่าวันนี้มีอะไรที่เราต้องทำนะคะวันนี้มีอะไรต้องทำเพื่อที่จะให้วันพรุ่งนี้มันดีกว่าเดิมนะคะชีวิตเราในทุกเรื่องนะคะสนใจปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดพอแล้วนะคะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 ค่ะเป็นกำลังใจทุกท่านค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ